Because I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't wanna be in. I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.
สวัสดีครับ คุณกำลังชม VAST Studio และอยู่กับผมนัทลุยนะครับ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ 7 วิธีทำให้ครูรัก อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปชมกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ทำไมวันนี้อาจารย์หน้าใสจังเลยครับ
จะบอกว่าหล่อว่างั้น
ใช่ครับ
พูดจาดีนี่
ครับ แล้วฟันครูไปดัดที่ไหนมาครับโคตรสวยเลยครับ
หมอดิเลกครับ
หมอดีเลกใช่ป่ะครับ โอ้โห อยากได้เบอร์ติดต่อมากเลยครับหมอ
เดี๋ยวครูไปหาให้
โอ้
ตอนนี้ครูก็
ครับ
ไม่ได้จัดมานานแล้วแล้วมีอะไรจะชมครูอีกไหมเนี่ย
โอ้ครูแต่งตัวดูดีนะครับแล้วอีกอย่างหน้าครูใสไม่มีสิวเลยครับ
ไม่ได้ ใช่
ครูไปทำที่ไหนมาครับ
โอ้ครูล้างน้ำเปล่าครับ
โอ้ล้างน้ำเปล่าด้วย
น้ำเปล่าเลยครับทุกวันครับออกกำลังกาย
โอ้โหถึงว่า ออกกำลังกายด้วยครู
กินอาหารที่มีประโยชน์
ครับผม โอ้โห
พักผ่อนให้เพียงพอ
โอ้ถึงว่า
ดื่มน้ำวันละ8 แก้ว
ดื่มมาแล้ว2 แก้วแค่นั้นก็พอใจแล้วครับ
จะดีนะเนี่ย
ครับ ถึงว่าได้หล่อขนาดนี้เลยครับ
พอแล้วไหม มีอะไรจะชมครูไหมครับครูจะคิดว่าตัวเองเป็นณเดชน์แล้วนะ
โอเคครับ งั้น
ครับ
เชิญเลยครับครูครับ
ครับ
ครับผม
เจอกันนะ
ครับผม ครูที่ไหนหน้าตาหล่อขนาดนี้วะ เราครับผมให้ผมช่วยนะครับ ช่วยเลยนะครับ
โอเคขอบใจมากครับขอบใจมากครับ
มาที่รถใช่ไหมครับครู
ครับครับ
ครับครับครับเชิญเลยครับ
โอเค นะมีน้ำใจกันนะ
ครับครับผมครับผม
ดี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  เดี๋ยวนะครับนักเรียนดูหน้าที่มีตารางธาตุนะครับตารางธาตุอยู่หน้าไหนครับดูในหนังสือครับ
มีหนังสือ
หนังสือ กลุ่มนี้นี่หนังสือหายไปไหนหมดครับเนี่ย
ผมไม่ได้เอามาครับเพราะผมไม่ได้เอามา
อ้าวทำไมไม่ได้เอามาเนี่ย
ผมลืมครับผม
ลืม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกลุ่มกูเสียสละให้พวกมึงเนี่ย
รู้ไหมวันนี้เรียนอะไร
น้ำด้วย
โอเค
เสื้อกระดาษด้วย
โอเคจะได้มี
เสื้อกระดาษด้วย
อย่างน้อยก็จะได้มีดูไม่งั้นเดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่องผมไม่รู้จะสอนยังไงมีน้ำใจเนี่ย
ครับ ครับผมมีน้ำใจครับเยี่ยมครับ
ดี ดีมากไปนี้นะแล้วตัวเองจะดูอะไรวะเนี่ย
เอายิ่งกว่าธรรมนูญครับ เออว่ะ
เอาคืนไปเล่มนึงไหม
ครับคุณ
เสียสละดีแล้ว
โคตรฮาเลยวันนั้นจำได้ป่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยต้อง ทั้งหมดกราบ สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
ครับ
ต้องขนาดนี้เลย
ครับผมสวัสดีครับ
เก่งครับตั้งใจเรียนตั้งใจครับ
ครับ
ครับผมครับผม
ตั้งใจเรียนนะ
ครับ
ดีละดีละ
อาจารย์ครับ
อืม
มีของมาฝากครับ
อะไร
ลูกโลกครับ
อ้าว
พอดีเห็นอาจารย์เนี่ยชอบไปเที่ยวครับผม
ก็
อาจารย์จะได้ดูลูกโลกเนี่ยว่าอาจารย์เนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสเปนหรืออเมริกาหรือทุกทวีปครับรวมอยู่ในนี่หมดเลย อาจารย์อยากไปเที่ยวที่ไหนอาจารย์มองลูกโลกของผมได้นะครับ
คราวหลังไม่ต้องดีกว่านะ
ทำไมครับ
มันสิ้นเปลืองมีน้ำใจก็ดีแล้วนึกถึงครูครูก็ดีใจแล้วแหละ
อ๋อครับผม ครับครับ ครับผมโอ้
แต่คราวหน้าคราวหลังอย่าดีกว่า
ครับผมครับครับครูถือไปเลยครับครับสวัสดีครับครู
โอเค ครับครับ แต่ครูว่านี่มันมาจากห้องฟิสิกส์หรือเปล่า ในห้องเรียนนะครับแล้วอะไรเนี่ยวุ่นวาย ยังว่ามายังไม่ถึงที่เกเรจังหวะ
ไอ้พวกมึงเล่นอะไรวะเนี่ย มึงดูอาจารย์เขาดิอาจารย์เขาสอนมึงก็ไม่ฟังเกเรอะไรวะพวกมึงเนี่ยอยู่ม.6 หรือป.6 ไว้สัตว์พ่อแม่ส่งมาให้เรียนมาเล่นอย่างนี้เหรอมาตั้งใจเรียน
ไม่มึงไปเทคไหมไปเทคไหม
อาจารย์ครับ คือ พวกผมครับ อยากจะมาขอโทษอาจารย์นะครับ ที่ ผมไม่ตั้งใจเรียนและเกเรครับผมขอโทษนะครับอาจารย์ที่ผมทำให้ครูไม่สบายใจ
อ๋อ
พวกผมขอโทษนะครับขอโทษครับผม
ครับไม่เป็นไรนะทำผิดรู้จักขอโทษ
ครับ ครับ
ครับก็ดีแล้วแหละ
ครับ
ครับครูยกโทษให้
ขอบคุณครับผม ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
จะไม่ยกโทษให้ก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละ
โอบ จิตใจ ให้รู้ผิดชอบช่วย อาจารย์ร้องไห้จริงหรือเปล่า
ยกโทษให้
ฟังอาจารย์เดิมแล้ว
โอเคไหม
เป็นไงบ้างครับกับ 7 วิธีทำให้ครูรัก ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ